องคชาตจะแข็งตัวได้เนี่ยมันต้องอาศัยการกระตุ้นจาก คือคือเราจะบอกก็คือ ต้องมีตาดูหูฟังนะฮะสัมผัสทั้งหมดเนี่ยสัมผัสทั้งทั้งทุกอย่างเนี่ยนะฮะจากรับจากสายตาเข้ามาผ่านระบบประสาทผ่านการสั่งการออกมานะต้องมีการโอ้โลมปฏิโลมอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะแล้วก็ เส้นประสาทต่างๆต้องดีถ้าเราพูดง่ายๆคือสายไฟต้องวิ่งมาดีเนี่ยแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยไอ้ไอ้เส้นเลือดเนี่ยมันจะต้องมีการเพิ่มเลือดที่มาบริเวณองคชาตนี้เพิ่มขึ้นทันทีเจ็ดเท่า นะฮะเพื่อให้องคชาตเนี่ยจะมีลักษณะเป็นเหมือนฟองน้ำ เลือดต้องมาหล่อนั้นเพิ่มขึ้นทันทีแล้วก็หล่อได้ตลอดเวลามันถึงจะตึงแล้วก็แข็งตัวขึ้นมาได้ปัญหาของ อี ดี เนี่ยจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเป็น ยอดของภูเขาน้ำแข็งเฉยๆปัญหาใหญ่อยู่ข้างล่างพวกนี้มันเป็นเส้นเลือดเส้นเล็กๆนะฮะที่ที่ทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นปัญหาพวกนี้ถ้าไล่กลับไปเนี่ยต้องไปหาปัญหาที่ใหญ่ขึ้นบางคนก็บอกว่าปัญหานี้เนี่ยมันเป็นปัญหาที่เริ่มต้นของโรคหัวใจโรคระบบเส้นเลือดต่างๆในอดีตเนี่ย คนไข้เวลามีปัญหาเนี่ยเขามักจะไม่พบแพทย์ นะฮะเขาก็ไป ซื้อยาโดปซื้อยาโป๊อะไรต่างๆของเขาเองเนี่ยก็มีคนไข้กลุ่มหนึ่งซึ่งรับประทานยาไปแล้วเกิดปัญหาเรื่องเขาเรียกโดไม่รู้ล้มคือแข็งตัวแล้วไม่ยอมยุบตัวลงมานะพวกนี้ถ้าอยู่ไม่ได้อยู่ในมือของแพทย์เนี่ยปัญหาก็จะเกิดตามมาได้แต่ปัจจุบันพอเรามีการประชาสัมพันธ์ต่างๆออกไปเนี่ยคนไข้กลุ่มหนึ่งก็เริ่มมาพบแพทย์มาพูดคุยกับแพทย์
แต่ปัญหาพวกนี้เป็นเรื่องที่ผู้ชายไม่อยากพูดถึง คุณหมอซักถามอย่างไรจึงทราบได้ล่ะครับ
พวกนี้ส่วนใหญ่ต้องค่อยๆค่อยๆถามเนี่ย ค่อยๆไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย คือถ้าเกิดเราไปถามทันทีเลย อย่างอย่างเขาเรียกอะไรนะ อ่า tender loving hand ใช่ไหมคือถ้าสมมติเราจู่โจมทีเดียวเลยบอกว่าตกลงไม่แข็งตัวใช่ไหมเนี่ยไปยุ่งกับเขาแล้วไม่สำเร็จใช่ไหมพวกนี้จะตกใจหมดเนี่ยมันจะต้องค่อยๆไล่ขึ้นมาเป็นยังไงบ้างมีปัญหาแต่งงานมากี่ปีปัญหานี้มันเป็นมานานแล้วยังเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่ต้นเหรอหรือว่าตอนเช้าเนี่ยมันแข็งตัวดีไหม นะแล้วยุ่งกันเนี่ยอาทิตย์หนึ่งสักกี่ครั้งคือ บางครั้งเนี่ยบางคำถามอาจจะไม่ค่อยจำเป็นแต่บางคำถามเนี่ยเป็นคำถามที่กระตุ้นให้เกิดคำถามต่อไป นะฮะคือผมอยากจะเน้นว่าการรักษาสุขภาพร่างกายสำคัญที่สุดในการรักษานี้ คนที่อันที่สองที่สำคัญก็คือบุคคลข้างเคียงก็คือภรรยาหรือแฟนเนี่ยจะต้องเข้าใจด้วยนะฮะต้องส่งเสริมให้กำลังใจ คือการที่สมมุติว่าไม่แข็งตัวอยู่แล้วเนี่ยแล้วทานยาแล้วก็ แฟนก็ยังช่วยซ้ำเติมเนี่ยมันทำให้โรคมันร้ายลงไปอีกจะต้องมีความเข้าใจซึ่งกันและกันนะฮะ